กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์โคโยวันนี้จะมารีวิวนี่นะฮะ ตุ๋นยาจีน เห็ดหูหนูใส่ถั่วลิสงนะฮะนี่นะฮะ ตุ๋นยาจีน เห็ดหูหนูใส่ถั่วลิสงนะฮะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะทำกันง่ายๆฮะ นี่นะฮะ เมนูเพื่อสุขภาพอะนี่นะฮะ เห็ดหูหนูตุ๋นยาจีน ถั่วลิสง เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็มาชมและทานรับประทานได้เลยจ้านี่นะ เมนูอร่อยๆฮะ นะเห็ดหูหนูนะเห็ดหูหนู ใส่ถั่วลิสงนะฮะ ตุ๋นยาจีนนะฮะเกากี้นี่นะฮะ มาทานกันเลยครับ เมนูตุ๋นยาจีน เห็ดหูหนู ถั่วลิสง ถ้าเพื่อนๆที่ชอบลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้วกิ้ว หอมกุ่นจ้า